สวัสดีครับโรนัลโด้วางระเบิดลูกใหญ่ลงแมนยู มีข่าวใหญ่ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้โรนัลโด้ได้สัมภาษณ์กับสื่อชื่อดังอย่างเฟิร์สมอร์เกนเกี่ยวกับสโมสรแมนยูและเทนฮากโดยโรนัลโด้ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมไม่ให้เกียรติคุณถ้าคุณไม่ให้เกียรติผมโรนัลโด้ได้พูดว่าเขานั้นรู้สึกเหมือนถูกหักหลังจากสโมสรแมนยูแถมยังบอกว่าสโมสรแมนยูไม่พัฒนาอะไรขึ้นเลย ตั้งแต่ตันเซอร์วางมือไปแล้วยังบอกอีกว่าเอารังนิกมาคุมทีมได้ไงทั้งที่ไม่ได้เป็นโค้ชด้วยซ้ำแล้วเขาก็ไม่เคยได้ยินชื่อเสียงว่ารังนิกเป็นโค้ชโรนัลโด้วางระเบิดลูกใหญ่ลงโอลด์แทรฟฟอร์ดแล้วตอนนี้เราอาจจะไม่รู้มุมอีกหลายมุมของโรงละครแห่งความฝันที่ใครๆหลายคนคิดว่าสโมสรแห่งนี้คือที่สุดของสโมสรแต่หลายๆมุมเราก็อาจจะไม่รู้ได้เลย หลังจากที่โรนัลโด้ได้ออกมาว่าสโมสรแมนยูนั่นก็หมายความว่าหลังจบฟุตบอลโลกโรนัลโด้จะลาสโมสรแห่งนี้แน่นอนแล้วครับ โรนัลโด้พูดเหมือนจะตัดขาดกับคนใหญ่คนโตในสโมสรแต่สำหรับแฟนบอลแมนยูและแฟนบอลที่รักเขาเขายังขอบคุณแฟนบอลอยู่เสมอและเขาไม่เคยคิดจะว่าแฟนบอลเลย เพราะแฟนบอลเหล่านี้ทำให้เขาประสบความสำเร็จเพราะการสนับสนุนจากแฟนบอลทุกคน เรื่องนี้โรนัลโด้ให้สัมภาษณ์คือความจริงในใจของโรนัลโด้ที่อึดอัดใจแล้วได้ออกมาพูดแบบนี้เขาได้ปลดปล่อยมาทุกๆคำพูดเขาได้ยิงเดาะตรงใส่คนที่เขาไม่ชอบแบบตรงๆประกาศให้รู้ไปเลยว่าเขาไม่มีวันที่จะแขวนสตั๊ดกับแมนยูแน่นอน แล้วเขาก็ได้บอกอีกว่าเขาจะออกจากแมนยูในเดือนมกราคมนี้แน่นอนเพราะตอนที่เขาออกจากยูเว่มีแมนซิตี้อยากได้ตัวเขาแต่เขากลับเลือกมาแมนยูเพราะสายตรงของตันเซอร์ แล้วไม่ทำให้แมนยูเสียหน้าที่เขาจะย้ายไปอยู่กับกูปรับรวมเมืองอย่างแมนซิตี้ โรนัลโด้บอกว่าเขารักสโมสรแห่งนี้แต่ว่ามีคนใหญ่คนโตในสโมสรนี้ไม่ให้เกียรติเขาและดูเหมือนว่าเขาจะถูกหักหลังเขาเลยตัดสินใจออกมาให้สัมภาษณ์แบบนี้แล้วโรนัลโด้ยังได้พูดต่ออีกว่าเมื่อตอน pre-season เขาได้แจ้งไปทางยังสโมสรแล้วว่าเขาจะไม่ไปทัวร์ pre-season เพราะลูกสาวเขาไม่สบาย แล้วต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัวเขาก็เลยขอทางสโมสรไปว่าจะไม่ไปรวมกับเพื่อนๆในทีมแต่ดูเหมือนว่าทางสโมสรไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องแค่นี้แล้วมันทำให้โรนัลโด้กับสโมสรมีรอยร้าวกันมาจนถึงทุกวันนี้ จนโรนัลโด้ได้วางระเบิดลูกใหญ่ลงกลางสโมสรแมนยูเลยทีเดียวคนเรามีความผิดพลาดกันได้ทุกคนนะครับ แต่เราคนเสพข่าวต้องเป็นกลางนะครับในฐานะที่ผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์แต่เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ และนี่ก็คือข่าวเกี่ยวกับโรนัลโด้ กับผมจากช่องบ้าบอล สวัสดีครับ